กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงก็จะมารีวิวหนึ่งในปืนใหม่ผมที่เพิ่งอัปเดตมาสดๆร้อนเลยใน Battle Pass ซีซั่นที่ ห้า นี้ผมกับปืนตระกูลสาย อาร์ ตัวใหม่กับปืน Oden เอาล่ะเราก็มาดูกันว่าผมว่าในเรื่องของการใช้งานเจ้าปืนใหม่ Oden นี้มันจะโหดร้ายโกงและ โอ พี มากขนาดไหนและในเรื่องของประสิทธิภาพการปรับแต่งของตัวปืนเนี่ยเราจะต้องปรับแต่งยังไงให้เราเนี่ยดึงพลังของตัวปืนมาได้สูงที่สุดก็มาดูกันเลย มาเล่นกันกับอย่างแรกเลยผม stat ของตัวปืนเนี่ย damage สูงถึง สี่สิบแปด หน่วย โอ้โหเรียกได้ว่าน่าจะ damage แรงที่สุดในเกมณ patch ล่าสุดในตอนนี้เลยผมอัตราการลั่นกระสุน สี่สิบเอ็ด ถือว่าเป็นปืนที่ลั่นช้ามากเลยเมื่อเทียบกับหมู่หมู่ในปืนของสาย เอ อาร์ ด้วยกันผมความแม่นยำอยู่ปานกลาง ห้าสิบหก ความคล่องตัว หกสิบเก้า ระยะยิง หกสิบสี่ แล้วก็การควบคุมอยู่ที่ สามสิบสอง ในส่วนของการใช้งานของตัวปืนข้างต้นเรียกได้ว่า scope common ที่ให้มาครับผมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีแต่แอบรู้สึกว่าอาจจะดูบังหน้าจอบ้างเล็กน้อยแต่โดยรวมก็ยังเป็น scope ที่สามารถพอจะยิงในระยะกลางระยะไกลได้โอเคอยู่ขนาดไม่ต้องใส่ตัว red dot ก็ยังพอไหว ในส่วน damage ของตัวปืนครับผมเรียกได้ว่า damage นี่โคตร overpower มากเลยผมนั่นก็เพราะว่าในกรณีที่เราเนี่ยยิงใส่อกศัตรูสังเกตว่า damage นี่ ห้าสิบเจ็ด หน่วย โอ้แม่เจ้ายิงสองนัดโดนอกคือแตกอือคือพี่ลิงว่าสมัยก่อนเนี่ยมันมีปืน damage สามนัดเนี่ยยิงก็โคตรโกงเลยนะตอนนี้ damage สองนัดตายนี่คือแบบโอบ้าไปแล้วผม nerf ด่วนๆเลยโหดขนาดนี้ครับผมแล้วก็ในกรณีที่ยิงแขน damage ก็จะลดลงมาหน่อยผมอยู่ที่ สี่สิบแปด หน่วยต้องใช้กระสุนประมาณสามนัดแล้วก็ยิงบริเวณที่เป็นท้องก็จะอยู่ที่ สี่สิบแปด เหมือนกันและบริเวณสุดท้ายของร่างกายผมก็คือบริเวณขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ สี่สิบแปด ถ้าเกิดว่าในการยิงค่าปกติเฉลี่ยทั่วไป ถ้าเกิดว่าไม่เน้นยิงอกเนี่ยก็อาจต้องใช้กระสุนสามนัดในการฆ่าศัตรูนะแล้วก็กระสุนท้ายที่ยิงหัวผม damage ก็เจ็ดสิบสองก็คือยิงตรงไหนก็ได้แล้วก็โดนหัวอีกหนึ่งนัดเนี่ยก็คือสองนัดตายด้วยเหมือนกันผมก็เป็นปืนที่สามารถปิดชีพศัตรูได้เร็วจัดๆเลย ในส่วนของค่าความแม่นยำของตัวปืนผมเมื่อทำการกดยิงค้างโดยไม่คุมปืนก็สังเกตว่าตัวปืนเนี่ยมันก็จะดีดเป็นเส้นตรงครับผมแต่ไอความเป็นเส้นตรงของมันเนี่ยมันคือตรงอย่างเดียวนะคือมันแทบจะไม่ฉีกซ้ายฉีกขวาเลยเนี่ยก็เรียกว่าเป็นปืนที่แบบถ้าเกิดว่าเราทำการคุมปืนดีๆเนี่ยขนาดไม่ใส่ของแต่งเนี่ยปืนยังโคตรแม่นยำเลยผมโหเรียกได้ว่า damage แรงไม่พอในเรื่องของความแม่นยำนี่ก็ถือว่าค่อนข้างแม่นยำจัดๆเลยนะไม่ต้องใช้แรงคุมมากเนี่ยตัวปืนก็แทบจะนิ่งจัดๆเลยนั่นเองก็ของแต่งเนี่ยอาจจะไม่ต้องเน้นมากก็ได้นะสำหรับปืนกระบอกนี้ ในส่วนแนวทางการปรับแต่งของตัวปืนผมตัวปืนเนี่ยเรียกได้ว่าสายการเล่นครับผมมันก็มีให้เราเนี่ยเลือกได้ค่อนข้างเล่นได้หลายสายมากแต่พี่ลิงก็จะมาแนะนำสายที่ลองเล่นแล้วรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเล่นง่าย control ง่ายแล้วก็เหมาะสำหรับผู้เล่นที่เป็นมือใหม่ผมก็มาดูกันว่ามันจะมีสายใดกันบ้างนะ มาเริ่มกันกับสายแรกเลยผมกับสาย เอ ที เค เน้นการต่อสู้ในระยะใกล้ระยะกลางและกึ่งๆในระยะไกลหน่อยผมก็เรียกได้ว่าสายนี้เนี่ยก็สามารถพอถูไถได้นะในการยิงระยะใกล้กับปืน เอส เอ็ม จี ด้วยกันนะเพราะว่าเราสามารถเอา damage สองนัดเนี่ยยัดเข้าศัตรูได้แบบหน้าแตกเลยผมของใส่ปากปากกระบอกปืนก็ใส่เป็นตัว mono เก็บเสียงเพิ่มระยะลำกล้องปืน เอ็ม เอ พี ผมเพิ่มในส่วนของแอนิเมชันตัวปืนเพราะเรายก scope เร็วขึ้นพันท้ายก็ใส่เป็นตัว วาย เค เอ็ม ผมแอนิเมชันให้เรายกปืนเร็วอีก เลเซอร์เพิ่มความแม่นยำครับผมแล้วก็เพิ่มแอนิเมชันแล้วก็ตัวสุดท้ายผมกับตัว magazine เพิ่ม ห้า ลูก เพราะว่าตัวปืนเนี่ยเรียกได้ว่า damage มันแรงจริงครับผมแต่ลูกกระสุนมันก็น้อยมากเช่นกันนะ ในส่วนของการใช้งานของตัวปืนในสายแรก เอ ที เค ผมสายนี้เนี่ยเราก็จะบิวเพิ่มของที่เน้นพวกแอนิเมชันต่างๆโดยเฉพาะความเร็วในการขึ้นลำกล้องของตัวปืนเพื่อให้เราเนี่ยสามารถยิงทันกับปืนอื่นนะผมซึ่งเป็นการต่อสู้ในระยะกลางได้อะก็เพราะว่าตัวปืนนี้มันก็มีข้อเสียหลักๆก็คือแอนิเมชันมันช้าผมแล้วก็ลูกช้าด้วย ก็ใส่ของปรับแต่งในส่วนของข้อด้อยของตัวปืนให้หายไป พอข้อด้อยหายไปปุ๊บเนี่ยอ๋อบอกเลยว่าตอนนี้ปืนระยะกลางนะผม ถ้าเกิดว่าใครขึ้น scope ไม่ทันเนี่ยโดน Oden ยิงสอยหัวแตกหมดนะผมบอกเลยว่าเป็นปืนที่ระยะกลางตอนนี้น่าจะครองแชมป์อันดับหนึ่งเลยนะณ patch ล่าสุดในตอนนี้นะในส่วนของข้อด้อยอาจแน่นอนว่าสายนี้ถึงแม้ว่าเราจะต่อสู้ในระยะกลางได้ดีขึ้นแล้วก็ตามแต่โดยรวมครับผมในการต่อสู้ในระยะประชิดถึงแม้ว่า patch นี้ปืนสาย เอส เอ็ม จี จะโดน nerf มาพอสมควร แต่อย่าลืมนะว่าถ้าเกิดในระยะประชิดเจอปืน เอส เอ็ม จี กระโดดไถหน้าเนี่ยเราก็ยิงไม่ทันอยู่ดีผมก็เรียกว่าเป็นข้อด้อยหลักๆของปืน Oden สำหรับคนที่อยากต่อสู้ระยะประชิดเนี่ยก็อาจจะต้องเว้นในส่วนของพื้นที่แล้วก็ระยะการยิงเล็กน้อยพยายามรักษาการยิงให้เป็นระยะกลางเอาไว้จะดีที่สุดในการต่อสู้ในแต่ละ fight ก็ต้องเรียกได้ว่าสำหรับสายนี้ผมก็เป็นสายเริ่มต้นสำหรับผู้เล่นมือใหม่ที่เล่นง่ายแล้วก็ยิงง่ายเอาไปยิงสู้กับปืนอื่นได้ค่อนข้างโอเค ผมไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันสู้ไม่ทันนะสู้ทันหมดนะแต่เพียงแค่เราอาจจะต้องชักกระสุนชักปืนมายิงเร็วกว่าปืนอื่นนิดนึงนะเพราะว่าถึงแม้ว่าจะใส่ของแต่งแอนิเมชันเร็วขึ้นไงก็ตาม แต่ด้วย base ตัวปืนที่มันเริ่มต้นแอนิเมชันช้าอยู่แล้วเนี่ยมันก็ยังให้ความรู้สึกว่าแอบช้ามาพอสมควร และถัดมากับสายบิวที่ สอง ผมกับสายเน้นยิงในระยะไกลเป็นหลักเป็นสาย cover camp ครับผมของแต่งก็จะมีปากกระบอกเป็น mono เหมือนเดิมเป็นตัวเก็บเสียงแล้วก็เพิ่มระยะการยิงของตัวปืนลำกล้องเป็น โอ ดับเบิลยู ซี เพิ่มระยะเข้าไปอีกครับผมเพิ่มความแม่นยำกล้องเล็งอันนี้คือถ้าเกิดว่ากรณีที่เราไม่มี skin ระดับ Mythic ก็อาจจะจำเป็นจะต้องใส่ตัว Red Dot แทนที่แต่ถ้าเกิดว่าในอนาคต skin Mythic มาเมื่อไหร่เนี่ยซึ่งพี่ดึงไปดู spoil แล้วเนี่ยมันสามารถใส่แทน Red Dot ได้เลยเพราะฉะนั้นเราจะมีช่องว่างอีกหนึ่งช่องไปใส่ของแต่งเพิ่มความแม่นยำได้ก็แนะนำว่าใส่เป็นตัว Laser โอ ดับเบิลยู ซี นั่นเองเนาะ พันท้ายก็เป็นตัว อาร์ ที ซี ผมเพิ่มความแม่นยำลดอัตราการยิงที่ตัวตัวกระตุก และตามด้วย magazine นะผมชิ้นสุดท้ายของเราก็เพิ่มไปอีก สิบ ลูก เรียกได้ว่ายิงกดหัวแบบเข้มๆในการยิงระยะไกลเลยนะ ก็เรียกลูกน้อยอยู่แล้วก็เพิ่มลูกให้เต็มที่ไปเลย สามสิบ ลูกนะ ในส่วนจุดเด่นของสายนี้ผมก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งสายที่สามารถดึงพลังของตัวปืนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากๆเลยทั้งในโหมดของ เอ็ม พี และโหมด บี อาร์ ผมแต่อันนี้พี่ลิงจะพูดเฉพาะในโหมดของ เอ็ม พี ก่อนนะ ก็คือในโหมดของ เอ็ม พี เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่า base damage ของตัวปืนครับผมมันสามารถยิงศัตรูตายด้วยกระสุนเพียงแค่สองนัดได้ และเมื่อเราบิวเพิ่มระยะยิงกับเพิ่มความแม่นยำเข้าไปถ้ากับว่าตัวปืนนี้โอ้โห ในการยิงระยะไกลเราก็สามารถยิงศัตรูสองนัดตายได้เหมือนเดิมครับผมพี่ลิงลองมาแล้วแม่งโคตรโกง เอาง่ายว่าถ้าเกิดว่ายิงโดนตัวตรงไหนก็ได้หนึ่งนัดอะและอีกนัดหนึ่งน่ะขอให้โดนหัวน่ะคือ confirm ว่าสองนัดตายแทบทุกระยะครับผมคือมันเป็นปืนที่แบบ เฮ้ย สมัยก่อนเนี่ยไคโลที่มันมาแรกๆเนี่ยได้ buff มาเนี่ยสามนัดตายก็ว่า โอ พี แล้วใช่ไหมแต่ patch เนี้ย Oden มาครับผมสองนัดตายระยะไกลอ่ะคือแบบเออ นึกสภาพขนาด patch นี้มีการ buff ปืน แอล เอ็ม จี มานะแต่ Oden มาปุ๊บเนี่ยคือแบบ แอล เอ็ม จี ที่ buff มาเนี่ยมันก็ไม่มีความหมายอ่ะ <laughs> คืออยู่ต่อหน้า Oden ในการยิงระยะไกลในตอนนี้เนี่ยคือเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีปืนไหนสู้ได้เลยผมยกเว้นยกเว้นปืนสาย sniper นะต้องย้ำก่อนนะสาย sniper กับ marksman เนี่ยก็ยังโดนยิงนัดเดียวตายได้นะซึ่ง Oden มันต้องใช้สองนัดเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างในการใช้งานของตัวปืนแต่ถ้าเป็นปืนแบบ auto ปกติทั่วไปเนี่ยก็เรียกได้ว่า Oden ตอนนี้เนี่ยระยะไกลแทบจะกินขาดทุกปืนใน patch ล่าสุดตอนนี้เลย โดยนอกจากนี้ผมมันก็ยังมีสายอื่นที่เราเนี่ยสามารถเล่นได้กับปืน Oden ที่นอกจากสาย basic ผมก็คือ magazine เนี่ยมันจะมี magazine ที่เป็นตัวพิเศษสองตัว ตัวแรกเลยผมก็คือ magazine ที่เป็นตัวเก็บเสียงกับเจาะทะลวง ซึ่งพี่ลิงได้ลองใช้แล้วรู้สึกว่าเออแอนิเมชันกระสุนมันค่อนข้างที่จะแอบช้าลงพอสมควรนะถามว่ามันดีหรือเปล่า มันก็ดีนะไว้ยิงเจาะกำแพงครับผมแต่ในบางกรณีพี่ลิงรู้สึกว่าอืมถ้าเกิดว่ายิงระยะไกลเนี่ยความไวกระสุนหายไปนี่มันก็มีผลพอสมควรนะก็รู้สึกว่าอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ในตอนนี้ในการเล่นนะแล้วก็อีกหนึ่งชิ้นครับผมกับตัวยิงเพิ่มลูกปลาอีกหนึ่งลูกแต่ว่าลด damage โดยสำหรับสายนี้ผมลูกกระสุนของตัวปืนเนี่ยจะเพิ่มการยิงจากทีละหนึ่งลูกกลายเป็นยิงทีละสองลูกครับผมแต่สังเกตว่า damage ของตัวปืนนี่ก็จะค่อนข้างลดลงผมในกรณีที่ยิงอกก็นัดละยี่สิบแปด สองลูกครับผมก็ประมาณเกือบห้าสิบหก ก็ถามว่าแรงไหมมันก็แรงดีนะแต่ในการเล่น play จริงเนี่ยพี่ลิงรู้สึกว่าเออ เอาจริงๆถ้าเกิดว่าจะยิงเบิ้ลอย่างเงี้ยไปใช้แบบยิงลูกเดียวมันไม่ดีกว่าเหรอเอออันนี้ก็เป็นความรู้สึกว่าลูกนี้กระสุนแบบนี้อาจจะดูแบบใช้งานยากนิดนึงนะในการใช้งานนะ ปะไปลุย gameplay ในการเล่นกันดีกว่าผมก็ต้องบอกเลยว่าสำหรับเจ้าปืนใหม่ Oden นี้ในโหมดของ เอ็ม พี นั้นเป็นอีกหนึ่งปืนซึ่งโคตร overpower มากเลย เนี่ยนึกสภาพ คือแบบ damage มันแบบ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ยิงหน่อยเนี่ยคือแบบขอแค่สกิดอ่ะจริงๆครับผมระยะแค่ไหนก็ตามน่ะสกิดมาเลย สองสาม เมตรอ่ะนอนหมดครับผมคือมันมันแรงมากอ่ะแล้วมันก็ค่อนข้างแม่นยำเนี่ยคือแบบแล้วโดนหัวคือแบบระยะไกลก็สองนัดแตกอ่ะเฮ้ย มันแบบบ้าบอครับผมเนี่ยมันบ้าบอมากอ่ะมันเป็นปืนที่แบบอือหือ คือตอนเนี้ยพี่ลิงว่าในหมวดหมู่ของปืน เอ อาร์ ผมกับ แอล เอ็ม จี เนี่ยตัวเดียวผมที่เรียกได้ว่าครองตำแหน่งทั้งสองอย่างนี้เนี่ยก็คือปืนกระบอกนี้แหละผมคือแบบ สุดจริงครับผมคือแบบไม่รู้จะพูดว่าไงแล้วอ่ะอยากจะให้ nerf มากเลยอ่ะ <laughs> เนี่ยคือสองนัดอะโดนหัวแตกอ่ะคือแบบตายเร็วมากอ่ะเฮ้ย มันเป็นปืนที่หลุดมันแบบโอ้โหถึงแม้ว่าปืนมันจะอาจจะดูแบบว่ามันยิงช้านะแต่ในความเป็นจริงครับผมไอไอความยิงช้าเนี่ยไม่มีปัญหานะเพราะถ้าเกิดว่าเล่นสาย cover อะไรพวกนี้เนี่ยคือแบบเราไม่ต้องวิ่งเดินไม่ต้องอะไรมากแล้วคอยยิง support เพื่อนจากในระยะไกลเนี่ยก็คือแบบเล่นสบายแล้วผมเนี่ยอาจจะมีปัญหาบ้างก็คือในระยะประชิดเนี่ยก็อาจจะแพ้ทางบ้างก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะเพราะว่าปืนมันออกแบบมาดีเนี่ยมันต้องมีข้อบกพร่องบ้างครับผมซึ่งข้อบกพร่องก็คือระยะประชิดเราสู้ปืนอื่นยากนิดหน่อยแต่ก็แน่นอนว่าอย่าไปสู้ระยะประชิดสิยิงไกลอย่างเดียวเออก็จบปัญหาในเรื่องของข้อด้อยของปืนกระบอกนี้แล้วผมก็เรียกว่าเป็นปืนที่แบบ
Targets in sight.
อยากจะบอกเลยว่านี่ขนาดแค่ skin common ปกติเนี่ยยังโอเคเลยนะใส่ red dot หน่อยยิงไกลได้นะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยขึ้นไป skin ระดับ mythic เนี่ยคือแบบ skin mythic มันมีเป้าเล็งที่เหมือนกับให้ฟรีมาเนี่ยหนึ่งช่องเลยนะถ้าเกิดว่าเราสามารถเอาหนึ่งช่องนี้เนี่ยไปใส่ของแต่งอื่นเพิ่มได้อีกอะ <laughs> เออโอ้คือแบบโอ้สุดยอดเป็นหนึ่งปืนที่แบบโคตร overpower มากใน meta ตอนนี้เลยถ้าเกิดว่าใครอยากหาปืนดีๆเล่นได้ยาวๆตอนนี้บอกเลยว่า Oden เป็นหนึ่งในปืน top meta น่าจะเป็น meta อันดับหนึ่งนะ patch ล่าสุดในตอนนี้เลยในความคิดของพี่ลิงนั่นเองเพราะว่าดูความสามารถมันดิ แม่นยำในระยะไกลไม่พอ damage ยังค่อนข้างดีและที่สำคัญนะผมในเรื่องการใช้งานเนี่ยมันก็เล่นง่ายแล้วก็ค่อนข้างยิงง่ายด้วยนะเมื่อเทียบกับปืนอื่นๆใน patch ในตอนนี้นะ ยังไงเนี่ยเนี่ยคือแบบระยะไกลเนี่ยขอแค่ให้โดนอ่ะสองสามเมตรอ่ะสกิดสกิดหน่อยอ่ะนอนหมดนอนหมดเลยผมก็เรียกได้ว่าตอนนี้ ทุกคนน่าจะคนจับแล้วแหละเราน่าจะเห็นปืนนี้เนี่ยเกิดมากเลยในการเล่น Public แล้วก็ในการ rank โดยทั่วไปนั่นเองนะและเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไปตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว